เปิดโรงเรียน
เอาละฮะ ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณที่ใช้เก็บอุปกรณ์แล้วใช่ไหมครับน้องรันครับ
ครับผมห้องพละครับ
เออมีอะไรบ้างเนี่ยเนี่ย
ก็จะมีนี่ครับตะกร้อ
อ๋อลูกตะกร้อ
ลูกบาสลูกบอลแล้วก็ลูกวอลเลย์บอล
อ๋อ แล้วแล้วมีเอ่อตาข่าย
อันนี้เป็นตะข่ายครับเวลาของพี่มพี่มสามอะครับเขาเขาจะเรียนตะกร้ออยู่แต่ว่าจะเป็นตะกร้อตะกร้อเน็ต
ครับ ครับ อ๋อ เสียบปักตะกร้อ
ครับผม
ก็ต้องใช้ตาข่าย
ใช้ใช้ตะข่าย
แล้วอย่างนี้เนี่ยเวลาเราเตะตะกร้อเราต้องมีชุดไหมอ่ะ
ชุดมีครับมีครับเดี๋ยวฝั่งนี้ครับ
อ๋อ ชุดอยู่ฝั่งนู้น
ครับผม
อ๋อ ไปดูชุดกันหน่อยฮะ ดูชุดหน่อย น้องรันพี่ถามหน่อย เรามีไอดอลหรือว่าคนที่เป็นแบบแรงบันดาลใจของเราไหม
มีครับ
ใครฮะ
อาจารย์ผมเองครับ
อาจารย์เหรออาจารย์ชื่ออะไร
ครับ อาจารย์อมรศรีสวัสดิ์ครับ
อาจารย์อมรศรีสวัสดิ์
ครับนี่ครับนี่ก็จะเป็นชุดทีมนะฮะ ก็ใช้ทีมแล้วก็ส่วนอันนี้ครับ
อ๋อ
จะเป็นเสื้อเวลาเอาไปแข่ง
อ๋อ
นี่ครับ แบงคอกเป็นตัวแทนของกรุงเทพ
แบงคอก เราเบอร์อะไรเนี่ย
ผมใส่เบอร์หนึ่งอยู่แล้วครับ
เบอร์หนึ่ง
ครับ
เบอร์หนึ่งนี่คือเอ่อ
เหตุเหตุผลที่ใส่เบอร์หนึ่งก็เพราะว่าความยิ่งใหญ่ความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
อ๋อ
ครับผม
เบอร์หนึ่งนะฮะ นี่ฮะ เบอร์หนึ่งนะครับ สุดยอดจริงๆ เอาล่ะ เดี๋ยวเราพี่ว่าเราไปหามุมสงบสงบคุยกันดีกว่าปกติเรามีมุมที่เราชอบนั่งไหม
ครับ มีมีครับ
เป็นมุมโปรดของเราเลยนะ
ครับผม
จะไปทำอะไรก็ไปทำที่มุมนี้แหละ
ตรงนั้นแหละครับ
จริงเหรอ
ลึกลับดี
แล้วเราใช้ทำกิจกรรมเยอะมาก
เยอะมากครับ
หลายอย่าง
หลายอย่างครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูฮะว่าน้องรันจะไปทำอะไรตรงนั้นบ้าง แล้วมุมนั้นจะเป็นมุมไหนนะฮะ
ครับผม ครับผม
ไปครับ
ถอดไหมพี่
เอ้า ไม่ใส่ไปเหรอ
พี่ใส่เพื่อผมไหม
เออไม่ไม่ไม่โอเคงั้นถอดก่อนก็ได้
ครับผม
เออ แต่พี่ว่าเท่ดีนะ เนี่ยฮะ นักกีฬาของเรา สุดยอดฮะ ไปครับ
ครับ
ไป ลุย
มุมการเป็นนักกีฬาของน้องสรันดูมุ่งมั่นมีจุดมุ่งหมายน่าดูเลยนะครับแต่เวลาอยู่กับเพื่อนๆล่ะน้องเขาจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
Hey yo สับ yo yo hey yo yo สับ hey hey yo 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 hey yo man yo man โอ้โหอยู่กับแก๊งเพื่อนนะฮะ แล้วก็มุมโปรดของน้องรันมุมนี้เลย
ครับ ครับผมครับ
มุมนี้คืออัฒจันทร์
อัฒจันทร์ฮะ
อ๋ออัฒจันทร์ แล้วปกติมานั่งกันกี่โมง ช่วงกี่โมง
ช่วงเย็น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 เวลาเขาซ้อมบอลกัน
ช่วงไหน อ๋อเลิกเรียน เรามานั่งดูนักบอลเหรอทำไมเราไม่
นั่ง นั่งดูผู้หญิงฮะ
อ๋อแล้วมีมันนั่งตรงเนี้ยสาวๆผ่านเหรออาจารย์เนี่ย
ผ่านผ่านครับก็สาวๆเขาจะวิ่งวิ่งเก็บรอบ
อ๋อวิ่งเก็บรอบ
ครับ
เออ แต่ก็ดีก็ดี แล้วก็เอ่อทำไมถึงชอบมุมนี้
ลมเย็นฮะ
ลมเย็น
ครับลมเย็นแล้วก็มันได้ดูรอบๆได้
อืม แล้วก็มีกลุ่มอื่นเขามานั่งนี้บ้างไหม
มีไหมมีนะมีมี
อ๋อ
เยอะแยะครับ
ในกลุ่มเนี้ยมีฉายาไหมมีฉายาเรียกกันไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีเหรอ
มีมีครับมีสูงเนี่ย
ไหนคนไหน คนนี้เหรอ
พี่ได้เช็ค
ปีเตอร์เช็ค
ใช่ครับ
อ๋อทำไมเรียกปีเตอร์เช็ค
มันมันโกมันหนึบมันตัวสูงด้วย
อ๋อ
แล้วก็ไอดอลมันด้วยไงไอดอลมันพี่ได้เช็ค
อ๋อ เป็นเป็นไอดอลเลยเหรอ อ๋อปีเตอร์เช็ค อ๋อโอเคใช้ได้ หน้าตาดีนะเนี่ยคนเนี้ย
ดีครับ
สนใจเป็นพิธีกรไหม <laughs> พี่ถามไปอย่างนั้นเองนะฮะ เออ แล้วก็ทุกคนนี่คือเล่นกีฬาหมด
เล่นกีฬาหมดครับ มีไอ้วอดไอ้นี่ไอ้นี่ก็เล่น
เล่นหมด เราเราเล่นอะไร เราเล่นอะไร <laughs> กีฬาดิกีฬา แล้วที่พวกเรามานั่งตรงนี้เนี่ย มีเหตุการณ์ไหนที่แบบประทับใจที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ไหมแบบเห็นเหตุการณ์อะไรหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นที่เราประทับใจ
ตอนตอนมหนึ่งนะรวมตัวตรงเนี้ยใช่ไหมเพราะตอนมหนึ่งเราจะเรียนกันหลังหลังอัฒจันทร์ครับ
ครับ
ก็เลยมารวมตัวกันมานั่งอยู่ข้างบนมานั่งเล่นบอล
มาทำอะไรกัน แล้วประทับใจอะไร
ก็ตอนเช้าๆน่าจะเป็นบรรยากาศมากกว่าครับเพราะว่าตอนเช้าๆห้องเรียนอยู่ข้างหลังครับแล้วก็มาเรียนข้างบนนี้
อ๋อ อ๋อ
เวลามาเรียนข้างบนนี้ก็รอไปเข้าแถว
อ๋อ
ครับ
งั้นตอนนี้เดี๋ยวอยากเห็นรันโชว์ฝีมืองานเตะตะกร้อแล้ว
ครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับพร้อมครับ
ลุยไหม
ลุยครับ
เอาวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะฮะ สุดยอดเลยแก๊งเรา
ครับผม
นะฮะ เออไป
นี่นะครับชอบกวนๆนี่
<laughs> ไปพวกเราไปครับพวกเรา
ครับผม
เฮ้ย yo yo เฮ้ย what's up man โอ้โหชุดพร้อมขนาดนี้นะฮะ เดี๋ยวต้องให้น้องรันเนี่ยมาโชว์ฝีมือกันหน่อยแล้วนะครับ วันนี้โชว์ฝีมือให้เราดูหน่อยนะครับน้องรัน
ได้ครับได้ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องรันมากนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิด้วยนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยได้มาเจอกับเด็กเก่งๆ ในช่วงเปิดโรงเรียนช่วงนี้ครับ เพราะนั้นไปเอาใจช่วยน้องรันพร้อมๆกันเลยครับ ไปเลย
โอ
โอ้เป็นยังไง้กันบ้างคะเพื่อนๆกับพี่สรัน พี่เขานะคะถือเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น และก็ความสามารถด้านการเล่นตะกร้อลอดห่วงมากเลยนะคะผู้การชอบตรงที่พี่เขาเนี่ยเล่นเพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยค่ะน้องแน่น
ใช่แล้วครับ
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่ป๋อด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ ช่วงหน้านะครับ ช่วงเปิดโลกรอพวกเราอยู่แล้วนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ เจอกันครับ